ลี้ยวเข้าโรงพยาบาล
เข้าสนามบินเข้าสนามบิน
เจอแล้วเจอแล้วนะเจอแล้วนะเข้าสนามบิน
เข้าสนามบิน L L V L V น่าจะเล่นเหินนะ
น่าจะเล่นเหินน่าจะเล่นเหินดูจากทรงแล้ว
หาอยู่ตรงอ่าลาสเวกัส คาดว่า ตาเถิน ปั๊บเรียบร้อย โดนปะวะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนล้อเขาแตกเหินไม่ได้แล้วล้อแตก
ครับ ล้อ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 หน้าแตกนะ เอ้ย
ล้อข้างแตก ข้างซ้ายอ่ะข้างขวาแตกหมดเลยข้างขวาเอ้ยข้างซ้ายน่าจะยัง
ซ้ายเขาเลย เดี๋ยวประกบซ้ายเลยเดี๋ยวยิงซ้ายให้
ได้ได้ได้เดี๋ยวตรงหน้าเนี่ย เฮ้ย รู้สึก จอดรถครับจอดรถจอดรถครับ
ไม่เป็นไรเขาไม่จอดเขาไม่จอดอยู่แล้วเขาไม่จอดอยู่แล้วไปไปไปซ้ายเลยไปซ้ายเลย ซ้ายเลย
เฮ้ยอย่าอย่าแซงผมนะอย่าไปแซงผมนะคนด้านหลังอ่ะให้ผมยิงก่อน
แตกแตกล้อเขาแตกวะ ใช่ใช่เหลือล้อหลังเหลือล้อหลังเหลือล้อหลัง
แต่ เดี๋ยวล้อหลังเอาหลังข้างซ้ายล้อเดียวเลย
หลังซ้ายหลังซ้ายหลังซ้าย
เขาข้ามเลนนะเขาข้ามเลนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดักอีกเลนก่อน
ไปดักบ้านแก๊งไปดักบ้านแก๊งเขาไปดักบ้านแก๊ง เขากลับบ้านแก๊ง
ถ้าเขาถ้าเขาเปลี่ยนรถยิงเขาเลยถ้าเขาลงจากรถยิงเขาเลยถ้าเขาเปลี่ยนรถอ่ะ
โอเคครับครับ
อ้าวรถเขาควันออกแล้วรถเขาควันออกแล้ว
ไม่เกี่ยวนะมันเบียดรถกูเองนะไม่เกี่ยวนะไม่ได้ไปบัฟไม่ได้ไปเบียดเลยนะ ไม่ได้นะครับไม่ได้นะ
จับเลยจับเลยจับเลย
จับเลยจับเลย
เฮ้ยคุณจะมาเบิกรถใหม่ไม่ได้นะเทคสองคุณต้องอันนี้ก่อนนะคุณ
ทำไมว่า จะเบิกรถใหม่ อยากเทคสองคุณต้องขอก่อนนะ
เอ้ยคุณต้องเทคสองคุณขอก่อนดิคุณได้ไง
ไปไปปีเตอร์ปีเตอร์
จะเบิกรถโดยที่คุณไม่ขอเทคสองเลยเหรอ
ไปไปไปเอา
นอนจับเข้าไปเลย
จอเลยนีออนจับเลย ยิงเลยยิง
เร็วเร็วเร็ว
เขาโดดเองเลยอ่ะ ขึ้นรถเลย ดับดับดับรถดับ
I bust down thigh, she bust down.
ไอเชี่ยพี ไอเชี่ยนี่ มัน ได้
I fuck now, stop.
มันพีจีเกินไป แล้วไอ้เหี้ยไปไหนแล้ววะ
I not now, fuck out nine. I'm up now,
เฮ้ยดิสแล้วเหรอดิสแล้วเหรอ
down right.
แล้ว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 
โอ้
โกโปอยู่โกโป
โกโปเดี๋ยวแก๊งนี้แก๊งตระกูลแดงด้วยดิทำให้แก๊งเขาเสียชื่อเสียงอีกโอ้จบเลย
เดี๋ยวผมจะ
See that work you got your loose. Say it to your face and then I say it in the booth. Fuck you bitches, I'm the truth. Bitch, I'm getting paid for your pain, baby boo.
วินเนอร์
ตก ตก
วินเนอร์โดดไปเลยเดี๋ยวผมขับรถอ้อมมาไปรับ
ไว้ขอให้ไว้ใจวินเนอร์ปั๊บ
เออเอาเลยวินเนอร์ <laughs> วินเนอร์สู้ๆถึงวะถึงวะ ผู้ต้องหาอยู่ข้างล่างวะ
สอง เรียบร้อยจับเรียบร้อยละ
โอเคครับเดี๋ยวว่ายน้ำอ้อมไปนะเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมรับ
ขึ้นไง ถามถาม
เขาดิดไหมอ่ะ
ถามแปลกๆหาไม่ดิดไม่ดิด
เดี๋ยวผมขับไป
ตำรวจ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 
ถามแปลก
จับได้แล้วครับจับได้แล้วครับ
ช่วยเพื่อนผมหน่อย
ๆ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเพื่อนผมหน่อยอยู่
แปลกๆขึ้นยังไงต้องไป S F D A
ข้างบนนะมันโดนอุ้มอ่ะ
L S ดิวัยรุ่น
ฮะใครอุ้ม
น่ะอยู่ข้างบนน่ะที่ผมขี่ไล่อยู่
ขับอยู่ดีๆผมไปเจอไอ้
หรอเขาอุ้มอุ้มกันเหรอ
ภูเขาล่องหนอยู่
เฮ้ยผบ เขาอุ้มกันอ่ะ
ใช่
ต้องทำไงดีช่วยเขาได้ไหมเนี่ย
พวกผมขี่ไล่พวกผมก็ไม่กล้าลงเพราะว่าเขามีสี่คน
โอเค
เขามีดาบทุกตัวเลย
เขาอยู่ไหนอ่ะเพื่อนผมว่ายน้ำ
เนี่ย ตามผมมาดิ
โอเค
เอาดิ
ไปดูให้ก่อน วินเนอร์เดี๋ยว ฝั่งบอกเราได้เราไปรับ เคสโดน
โอเคเองเองเองไปแถวๆเนี่ยไอ้เซิร์ฟอื่นที่มันเป็นอานั่นน่ะ
เอา
แต่ตอนเนี้ย
ทรงครับ
เลยอะ
อะไรนะครับ
ทำทรงครับทำทรง
ทำทรง
ทำใจทำใจ
เฮ้ย
ได้ยินเหมือนว่ามีเพื่อนพวกเขาโดน
มีคน เอ้าไอ้ห่า
อยู่ทำไม
น่าจะเป็นข่าว
ใครใครเหมือ
แล้วแล้วนี่อะไรครับที่เขานอนอยู่
อ๋อกำลังมาตั้งแคมป์ครับตั้งแคมป์ครับอ๋อพอดีเขาหลับในครับกำลังไอ้นั่นอยู่กำลังแบบกำลังมาหลับในครับพี่
ขอสาเหตุอะไรครับผม
เออ
เยอะด้วยดิ
วสองครับ วสองกำลัง
ยุงเยอะด้วยดิแถวเนี้ย
ได้ครับ
วสองกำลังเสริมเลยครับ
ไอ้นี่
มาแล้วมาแล้วอาไทยลงรถเลย
ตอนนี้ผม ไอ ดี เจ็ดห้าผม ไอ ดี เจ็ดห้าครับ ซี เอส เอ็ม มาหน่อย
เออ
มี มีคดีอุ้มเอ๋อ
ดีเจ็ดห้าหรอโอเคได้ได้ได้
ผม ไอ ดี เจ็ดห้า
วอสี่วอสี่วอสี่
อ่าวอสี่วอสี่กำลังไป
ผมไม่กล้าลงรถเลยอ่ะ
เจ็ดเจ็ดห้าใช่ไหมเจ็ดห้า
เออ ข้างหน้ามี
ได้ได้ได้
วอสี่วอสี่วอสี่
โอ้พี่เราเราทำเหตุชัดไฟเอาเอาปืนยิงจากไหนวะเนี่ย
ไม่เป็นไรเอา taser ยิงนะ
เจเซอร์เราว่าเราต้องเข้าวินคือเอ็นบอกว่า
ก็จับลากเลย
คือเอ็นบอกว่าเราต้อง on ให้เต็มที่อย่างน้อยสามวันขึ้นไปเราถึงจะขอปืนได้เข้าใจปะต้อง on ต้อง on สม่ำเสมอตำรวจต้อง on เยอะๆสามวันเนี้ย ถึงจะได้ปืนอ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะเข้ามาเล่นด้วยก็ให้มันเยอะๆหน่อยให้มันดูแบบเยอะๆอะไรเงี้ย
เฮียพี่แม่งตบผมรถแล้วหรอมันบอกไม่ได้ตั้งใจเฮียแม่งมีคาตานะเต็มเลย
เออเดี๋ยวพี่ไปแป๊บนึง
พี่ผมจะโดน พี่ผมจะโดนพีจีไหมนะว่ายน้ำว่ายน้ำอยู่ในน้ำห้าห้ากว่านาทีเนี่ย
ครับผม
กลับไปกลับไปนั่งที่สอนอสบายสบายดีกว่า
ได้พวกที่
เองป้องกันตัวได้
อะไรเนี่ย
ไปแล้ว
เองมีสิทธิ์ที่จะป้องกันตัว
พี่ผมเอารถไม่ได้แล้วพี่ผมวิ่งแล้วแหละไม่
วิ่งก่อนวิ่งก่อนเอาตัวเองให้รอดก่อนเดี๋ยวพี่ไปช่วย
กำลังไปกำลังไปตอนนี้อยู่กำลังเข้า แอล เอส กำลังเข้า แอล เอส กำลังไป
อืมอยู่ แอล เอส Highway
เออ มาบนเขาไอพี่ตอนนี้เขาไปไหนไม่รู้แล้วผมวิ่ง
เขาไหนอุ้ยไกลนั่นน่ะชิบหาย
บนเขายี่สิบเจ็ดไอพี่เขาเขาบนนี้อ่ะอ้อมขึ้นมา
อืมแต่เขาถามว่าเราตามมาได้ไงเราบอกไปเลยว่าเออเนี่ยตำรวจมีอุปกรณ์ จี พี เอส ติดตัวนะเว้ยอะไรเงี้ย
ไม่เมื่อกี้ผมวิทยุสื่อสารไง โกโปรอยู่
เขาได้ยึดอุปกรณ์เองไหม
ไม่ได้ยึดไม่ยึดผมวิ่งหนี
ไม่ยึดใช่ไหม
เขาจะตบลงรถอ่ะเขาบอกมีลูกมีเมียกลับไปอยู่สอนออะไรเงี้ย
โอเคกำลังไป
ไปแล้วพี่ เอารถเขาไปไหนไม่รู้เนี่ย
รอก่อน ไม่มันมันทำกับเจ้าหน้าที่อย่างงี้มันปล่อยไม่ได้
เองจำไม่ดีได้ไหมอ่ะเขาดีอะไรอ่ะ
ไปหนึ่งนะ
รถความแน่จะลงทางเนี้ย
วอสี่รับทราบครับ
เดี๋ยวไปฝั่ง
จริงพี่
สักครู่นะครับตำรวจกำลังจะมา
นะ ไปจริง
ตำรวจ
จริง
ไม่ค่ะเองก็
เอาง่าย
ขับขับตามเขาแล้วรายงานสถานการณ์ดีกว่า
มัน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 จะฆ่าตำรวจ
นางสมทบจำหนึ่ง
เรากำลังไปสมทบ
ดูดิพี่วิ่งเกินวิ่งเกินจะเห็นเด็กช่างตีกันนะพี่อย่างนั้นเลย
ที่ลงไป
ตอนนี้ ตอนนี้เขากำลังเอ่อ ไอ ดี สี่แปดกำลังขอขึ้นรถของ ไอ ดี หนึ่งหกเอ่อ
โอเคเจอแล้ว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 
ตำรวจแห่มาเต็มเลยว่ะ โอเคลงลงเลยวะพี่
ลงเลย
ลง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 
ลงเลยลงเลยถ้าเขาตีเดี๋ยวยิงให้ลงเลยลงเลย
คนไหนอุ้มอ่ะพี่
นู่นไงนู่นไงพี่
ได้ไง
เฮ้ยตำรวจให้ผมผม
ไปนู่นเขาอุ้มไปนู่นเขาอุ้มไปนู่น
ขับรถตามพี่ขับรถตาม
ขับรถตามขับรถตาม
เอาไปขึ้นมาไป มา
แก๊งชมพูไปแก๊งชมพูจะเป็นแบบฝ่าย
มามามาดักหน้าเลยดักหน้าเลย รบกวนขอกำลังเสริมอ่ะเขาคนหนึ่งดิ
จับมาเลยจับมาเลย
อะไรอ่ะข้อหาอะไรอ่ะ
ผมได้รับอ่าข่าวสารมานะครับผมว่ามีเหตุทะเลาะวิวาทและอุ้มเอ๋อนะครับผมซึ่งมีคนแจ้งความมานะครับ ยังไงก็ช่วยให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับผม
เดียวกันที่แก๊งเดียวกันตอนนี้โฮโจเนี่ยโฮเจแก๊ง
อ่าทุกคนอยู่ในความสงบครับอยู่ในความสงบก่อนนะอย่าเพิ่งเถียงกันนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะชี้แจงนะครับผมคือมีคนแจ้งความมานะครับว่ามีเหตุทะเลาะวิวาทฟันตีกันแล้วก็มีเหตุอุ้มเอ๋อนะครับผมทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องอ่ามาปฏิบัติหน้าที่นะครับผมเพื่อมาระงับเหตุนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยว ผมจะสอบสวนพวกคุณนะอ่าอย่างแรกเลยพวกคุณพวกคุณ ทำอะไรกันครับผม
ผม
story อะไรเอ่ย
มีเรื่องกันเพราะผมตกลงกันแล้วว่าฆ่ากันได้จะฆ่าเขาตอนแรกผมจะอุ้มไปบ้านเขาแต่ทีนี้เขาขับตามมาผมก็เลยขับหนีไปก่อน
อืมคือเจ้าคือมีคนแจ้งความมานั่นแหละไม่รู้ว่าแก๊งเขาหรือเปล่านะเขาแจ้งมาว่าเนี่ยเขาถูกตีปุ๊บแล้วเขาโดนอุ้มเลยครับไม่รู้ผมก็ไม่รู้เลยว่าพวกคุณมี story กันจริงหรือเปล่า
เออแล้วตายแล้วแจ้งความได้ด้วยเหรอ
รู้สึกน่าจะเป็นเพื่อนเขามั้งครับเพราะว่าที่แจ้งมาเขาบอกว่าเขาโดนอุ้ม เขาบอกเพื่อนโดนอุ้มอย่างเงี้ย
ใช่ครับเมื่อกี้มีเพื่อนโดนอุ้มขับรถมาหาผมครับ
อ่าแล้วพอเจ้าหน้าที่มาถึงเจ้าหน้าที่ก็ได้บอเรียกกำลังเสริมว่าเนี่ยมีเหตุทะเลาะวิวาทกันจริงพวกผมก็เลยแห่กันมา
ก่อนหน้านี้เขามีเรื่องขัดใจกับผมนิดหน่อยครับ